ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันพุธที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 แรม 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันสารทไทยด้วย ฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะพูดถึงสาระธรรมเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีบุญสารทเดือน 10 ให้ท่านทั้งหลาย ได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ประเพณีสารทนั้น ถ้าท่านทั้งหลายได้ศึกษากันมาบ้างก็จะทราบว่ามีมาตั้งแต่ศาสนาพราหมณ์เป็นต้นมา ที่จริงในศาสนาพุทธนั้นก็มีปรากฏในหนังสือพระธรรมบทเล่มหนึ่ง ซึ่งพอที่จะสรุปใจความสำคัญให้ท่านทั้งหลายได้ฟังดังต่อไปนี้ว่า ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีได้เกิดขึ้นในโลก มีพี่น้องอยู่สองคนชื่อมหาการและจุลการ มหาการนี่เป็นพี่ส่วนจุลการนี่เป็นน้อง ทั้งสองทำการเกษตรร่วมกันปลูกข้าวสาลีบนพื้นที่เดียวกัน จุลการนั้นเห็นว่าข้าวสาลีที่กำลังท้องนั้นมีรสหวานอร่อย เห็นว่าควรที่จะนำข้าวนั้นไปถวายแด่พระสงฆ์ จึงนำความไปปรึกษากับมหาการผู้เป็นพี่ แต่ว่ามหาการไม่เห็นด้วย เนื่องจากไม่เคยเห็นมีผู้ใดเคยทำมาก่อน อีกทั้งก็ไม่เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าจุลการมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะนำข้าวไปถวายแด่พระภิกษุ มหาการผู้พี่จึงแบ่งที่ดินออกเป็นสองส่วน ของตนส่วนหนึ่ง และของจุลการอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจะนำข้าวส่วนนั้นไปใช้กินหรือทำกิจอันใดก็ได้ตามใจชอบ จุลการจึงนำเมล็ดข้าวที่กำลังตั้งท้องมาผ่า นำเมล็ดข้าวต้มกับน้ำนมสด ใส่เนยใสน้ำผึ้งน้ำตาลทรายกรวด เมื่อเสร็จแล้วจึงนำไปถวายแด่พระสงฆ์ เมื่อถวายภัตตาหารเหล่านี้แด่พระสงฆ์ จุลการได้ทูลความปรารถนาของตนกับพระพุทธเจ้าว่า ด้วยสัพพสลีทานนี้จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมวิเศษก่อนชนทั้งปวง เมื่อจุลการเสร็จธุระจากการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็กลับไปดูนาของตนก็พบว่าข้าวสาลีในนานั้น มีความเจริญงอกงามสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อข้าวสาลีเจริญขึ้นจนเป็นข้าวเม่า จุลการก็นำไปถวายพระสงฆ์อีก และได้ทำต่อมาอีกหลายครั้ง คือเมื่อเก็บเกี่ยวข้าว เมื่อทำขเน็ต เมื่อทำฟ่อน เมื่อขนไว้ในลาน เมื่อนวดข้าว เมื่อรวมเมล็ดข้าว เมื่อขนขึ้นฉาง รวมทั้งหมด9ครั้ง แต่ข้าวในนาของจุลการกลับอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไม่ได้ขาดหายไป ต่อมาจุลการได้มาเกิดเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาด้วยผลบุญแห่งการถวายข้าวแด่พระสงฆ์ ท่านอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นบุคคลแรกที่สำเร็จมรรคผลบรรลุธรรมวิเศษก่อนคนทั้งปวง ตามที่ตัวเองได้ปรารถนาไว้ตั้งแต่ชาติในสมัยที่เกิดเป็นจุลการ ฉะนั้นการทำบุญสารทนั้นก็ไม่ได้สำคัญว่ามาจากศาสนาใดหรอกท่านทั้งหลาย เพียงแต่เป็นการทำบุญเพื่อส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกร ผู้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพื่อให้พืชพันธุ์มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปอีก อีกทั้งการทำบุญก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย หรือแปลกประหลาดแต่ประการใด ด้วยเหตุนี้พอถึงวันสารทแบบนี้จะสังเกตว่าพุทธศาสนาของเราเนี่ยให้ความสำคัญ โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นิยมมาทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ถ้าเป็นวันสารทก็จะเอาขนมกระยาสารทมาถวายพระสงฆ์สามเณรที่วัด แต่การทำบุญสารทนั้นด้วยเหตุว่าเป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยว จึงถือโอกาสทำบุญทำทานให้เป็นของขวัญแก่ไร่นาของตนเท่านั้น ต่อมาประเพณีสารทได้เปลี่ยนความเชื่อถือไปตามกาลเวลา และความเชื่อตามท้องถิ่นของตน บางแห่งก็เชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นพ่อแม่ปู่ตายายายอย่างนี้เป็นต้น บางแห่งก็เป็นประเพณีการทำบุญเนื่องจากว่างจากภารกิจไร่นา จึงถือโอกาสทำบุญครั้งใหญ่ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและแก่ครอบครัวด้วย วันสารทนั้นถือว่าเป็นคติและเป็นประเพณีที่เชื่อสืบกันมาว่า ญาติที่ล่วงลับไปแล้วจะมีโอกาสได้กลับมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นจึงมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในวันนี้ และเชื่อว่าหากทำบุญในวันนี้ ส่งไปให้ญาติแล้ว ญาติจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้เต็มที่ และจะมีโอกาสได้หมดหนี้กรรม ได้ไปเกิดหรือมีความสุขในสถานที่ใหม่ อีกอย่างหนึ่งสังคมไทยของเรานั้นถือว่าเป็นสังคมเกษตรกรรม มีการทำนาเป็นอาชีพหลักในช่วงเดือน10นี้ ได้ปักดำข้าวกล้าลงในนาหมดแล้วกำลังงอกงาม และรอเก็บเกี่ยวเมื่อสุก จึงมีเวลาว่างพอที่จะทำบุญเพื่อเลี้ยงตอบแทน และขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระแม่โพสพ หรือผีไร่ผีนาที่ช่วยรักษาข้าวกล้าในนาให้เจริญงอกงามดี และออกรวงจนสุกให้เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตมาก นี่ถือว่าเป็นคติความเชื่อของคนในสมัยโบราณโบราณมา เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติตามหลักของประเพณีบุญสารทซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของบ้านไทยเมืองพุทธเรา ก็จะได้ผลหรือว่าได้อานิสงส์ก็คือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว ได้แสดงความเอื้อเฟื้อให้แก่เพื่อนบ้าน เป็นการผูกมิตรไมตรีกันไว้ เช่นเราทำขนมเราก็นำไปให้เพื่อนบ้าน แม้ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านทำขนมเขาก็เอามาแบ่งเราเช่นเดียวกัน เป็นการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน นอกจากนี้ก็เป็นการแสดงความเคารพและอปจายนธรรมแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นการกระทำจิตใจของตนให้สะอาดหมดจดไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ ขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไปจากจิตใจได้ และท้ายที่สุดก็คือเป็นการบำรุงหรือจรรโลงพระพุทธศาสนาของเรานั้น ให้มั่นคงสืบไป รักษาประเพณีบุญสารทเดือน10นี้ให้มั่นคงสืบไปตราบนานเท่านานด้วย นี่ก็เป็นสาระธรรมสั้นๆในเรื่องของประเพณีบุญสารท ซึ่งวันนี้เป็นประเพณีสารทไทยตรงกับ แรม 15 ค่ำเดือน 10 จึงนำสาระธรรมเรื่องของประเพณีบุญสารทมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลาย ได้รับฟังรับชมร่วมกัน เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน จงทุกท่านทุกคน ธรรมะ สวัสดี